All that's left is a window to my soul. Come and get it.
เจอน้ำมันอยู่ไหน ไม่ได้เติมนานละ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูการเติมน้ำมันรถนะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเสียเช้าเลย
วันนี้แต่เช้าเลย
งานเข้า
งานเข้าแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวพาดูเติมน้ำมัน
โควิดเริ่มหายแล้ว
โควิดเริ่มหายแล้วเห็นรถบัสบ้างไหมมาเติมเนี่ย
ก็ยังไม่มีนะมีคันนี้
โอเคมีคันนี้คันเดียว ครับเราเพิ่งกลับมาจากนครนายก เดี๋ยวพอดี น้องเขาอยากรู้วิธีการเติมน้ำมันว่าทำยังไง
ไปครับ
มีน้องๆใน Facebook ใน YouTube เขาอยากดู
อ๋อ
เลยถ่ายให้เขาดูหน่อย ดูครับจนเปิดไม่ออกแล้วเนี่ย
นาน
นานจัด <laughs> นานจัด ดอกก็ถูกต้องนะ เอาแล้วไงครับเอาแล้วไง โอมจะก่อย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  เดี๋ยวเสกก่อนเสกคาถาก่อนโอมจะก่อยจะก่อยเพียง เฮ้ยเฮ้ยออกไปครับ ได้แล้ว นี่ถังน้ำมันรถบัส นะ นี่ครับน้ำมันรถบัสนะครับอยู่ข้างในอย่างนี้เลยซ่อนอยู่อย่างนี้เต็มถังครับ B10 B10 เต็มถัง เราก็เติมเป็น B10 อยู่นะตอนนี้ก็คือประหยัดประหยัดไว้ก่อน เดี๋ยวมาเปิดตู้นี้ ที่เปิดสองฝั่งให้มันเป็นถังสองถังนะครับที่มันพ่วงหากันอยากให้มันน้ำมันมันลงเร็วนะมันจะได้ อากาศมันจะได้ระบายเร็วเหมือนกับเวลาเราเปิดขวดกระป๋องนมอะครับ ต้องเจาะสองช่อง ดูสิอยากใหญ่ขึ้นหมดแล้ว เห็นไหมครับกล้องน้อยโฟกัสอยากใหญ่ขึ้นหมดแล้ว นะครับจะเปิดสองฝาแบบนี้เลย เดี๋ยวนะ นี่เปิดสองฝาแบบนี้นะครับ เพื่อให้ถังนู้นนะครับที่เราเปิดทีแรกมันไหลมาฝั่งนี้แล้วให้อากาศมันออกตรงนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า งานที่เราไปวิ่งเมื่อวานนี้ นครนายกนะครับ หลังจากจอดมา เท่าไหร่วะ2 เดือนได้ ดูสิว่ามันจะระเหิดระเหยแบบไหนเพราะไอ้2 เดือนก็คือมีเอาออกไปขยับขยับมั่งแล้วนะครับ จริงๆแล้วรถ นิ่งๆมาอยู่ประมาณ4 เดือน5 เดือนแล้ว นะครับเติมน้ำมันถังก็อยู่อย่างนี้ เต็มถังรถผมอยู่ประมาณ600 ลิตรนะครับ เต็มถังอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท เนี่ยครับถังน้ำมัน ต่ำมากมองเห็นหรือเปล่ามองไม่น่าจะเห็นนะ มันอยู่หลังล้อนะครับอยู่หลังล้อ ก็คือคนขับจะอยู่หน้าล้อนะครับ แล้วถังน้ำมันจะอยู่หลังล้ออีกทีหนึ่ง เวลาขึ้นลงลูกระนาดนี่ ถังน้ำมันต่ำก็จริงแต่เวลามันผ่านหลุมศอกสูงๆล้อน่าจะพาถังลอยหนี ตลอดนะครับปลอดภัยอยู่ครับผม
Okay.
นี่ครับ ผมก็จะเติมเป็นปั๊มเชลนะครับเติมประจำปั๊มนี้ ปิดถังก่อนจะ เข้าอู่เข้าบริษัทนะครับหลังจากวิ่งงานมาแล้ว ไปแล้ว 3,000 กว่าแล้ว มันก็มีระเหิดระเหยออกไปเรื่อยๆนะครับเวลา ตอนจอดอะไรอย่างเงี้ยครับตอนรถจอด ก็น้ำมันมันก็น่าจะระเหิดมั่งเพราะว่าเติมเต็มถังไว้นี่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีงานอีกตอนไหนก็เติมปิดถังไว้ก่อนนะครับ มันก็จะเต็มถังอยู่ตลอด
แล้วเลยนะพี่5,500
ครับ เต็มแล้ว 5,000 กว่าบาท 5,500 ปิดถังก่อน ปึ๊บ ล็อกไว้ ก็คลิปนี้ไม่มีเลยนะครับพอดีมีน้องคนหนึงแหละบอกพี่ถ่ายถังน้ำมันรถให้ดูหน่อยถ่ายการเติมน้ำมันรถให้ดูหน่อยมันก็แปลกนะครับเพราะว่าการเติมน้ำมันรถก็ทั่วไปก็ เอาหัวจ่ายเสียบใส่ แต่น้องก็อยากดูเดี๋ยวพี่ก็จัดให้นะครับผมสำหรับน้องที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ดีนะครับแปลกดี ไม่ค่อยมีใครอยากเห็นการเติมน้ำมันเท่าไหร่ <laughs> นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเอาบัตรน้ำมันแป๊บนึงนะครับ ลืมหมดแล้วเนี่ย
ช่วยไหม
ไม่ต้อง ก็ทั้งหมด 5,500 บาทไทยนะครับ ไปนครนายกรับจากสมุทรสาคร ไปนครนายก ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ราวๆนี้แหละไม่หนีมาก ก็มีการสตาร์ทเครื่อง ฟรี เครื่องเวลาอะไรระหว่างจอดด้วยอะไรด้วยนะ แล้วผมคิดเองนะว่าน้ำมันมันน่าจะมีการ คล้ายๆว่าอะไรนะค่าออกเทนมันลงนะเพราะมันเราจอดนาน แล้วมันอยู่ในถังอย่างเงี้ยหรือใครมีความรู้ด้านนี้คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ จากความเข้าใจส่วนตัวผมคิดว่า มันน่าจะ มีการหายไปมั่งเนาะมันจอดนานอ่ะน้ำมันมัน น่าจะเก่าอย่างนี้ว่ะ อันนี้คิดเห็นส่วนตัวนะครับเล่นๆนะครับใครมีความคิดเห็น ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับสำหรับพี่ๆที่ทำงานอยู่ ปั๊มน้ำมันนะครับ นี้พนักงานเขาก็จะออก บิลให้ ทำให้น้องดูนะครับ ซึ่งก็สนิทกันกับปั๊มนี้พอสมควรนะครับ เวลาวิ่งงานมาก็มีของมีอะไรก็มาฝากกันนะครับขนมอะไรเงี้ยเอามาให้เหรอน่ะ M100 เอามาให้เหรอ
รอ
ให้ <laughs> นึกว่าจะเอามาให้M100
รอบินภาษีพี่
2 ขวด <laughs> ก็เวลาไปวิ่งงานมา รถบริษัทผมก็จะมาเติมหนี้กันแล้วก็ใครมี ขนมนะครับที่ลูกค้าให้หรืออะไรก็จะมาฝาก พี่ๆเด็กปั๊ม ที่นี่นะครับผมตลอดเลยนะครับก็เลย สนิทกันนิดหน่อย น่ารักครับมาถึงก็จะทักตลอดว่า ไปไหนมาไปเที่ยวไหนมาพี่ ไม่ค่อยเห็นนานเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็จะทักทายกันนะครับเป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็นเหมือนกับคนสนิทกันไปแล้วนะครับเขาเป็นพนักงานชาวพม่านะครับ เดี๋ยวรอบิลภาษีแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายบิลให้ดู เหลืออีกนิดเดียว ที่นี่1แต้มนับ1 บาทนี่นับเป็น1แต้ม สามารถแลก ผ้าเช็ดรถ อะไรได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเซ็นก่อนนะแป๊บหนึ่ง เซ็นไว้ก่อนนะ เซ็นไว้ก่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อย เติมน้ำมันไม่ต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ไม่จ่ายตังค์แล้วจ่ายบัตรอย่างเดียว
ฮะ ให้มันหายเร็วๆเนาะโควิดเนาะ
ใช่ครับ
ได้กลับบ้านบ้างยัง
ยังเลยพี่
กี่ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปี <laughs> ได้กลับบ้าน โอเคครับโชคดีเดี๋ยวเอาขนมมาฝาก ครับ เติมน้ำมันแบบไม่ต้องจ่ายตังค์เป็นไงเซ็นอย่างเดียวเสร็จแล้ว โอ้ปิดแรงจัง ประตูก็ไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวนี้ต้องปิดแรงๆนะปิดไม่เข้า นานจัด โอเค เสร็จแล้วก็กลับพระนครครับผม เดี๋ยวนะ ลองหาแต่ใบขับขี่ หาแต่ใบขับขี่ ไปครับกลับบ้านเรา อู่ก็อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับปั๊มนะ ที่ดังติดๆนี่คือทิ้งท้าย ขึ้นเข้าสู่จังหวะที่จะต้อง ข้ามทางข้ามเส้นแดง จอดขวางทำไมเนี่ยมองไม่เห็นเลย เมื่อคืนนี้เมื่อวานหลังจากส่งลูกค้าเสร็จเราไม่ได้กลับบ้านนะครับเรานอนบ้านลูกค้า <laughs> เฮียเขา สั่งข้าวมาให้ทานนะครับ บอกอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับก็เลย จอดเล่นอยู่นู่นเขาก็ซื้อเครื่องดื่มเลี้ยงแล้วก็มี ข้าวปลานะครับ เราก็เลยนอนอยู่นู่นเลยเพราะว่ามันเคอร์ฟิว รถเยอะนะตอนเช้ายังข้ามไม่ได้นะครับ แล้วดันมีรถตู้บังด้วยมันก็มองไม่ค่อยเห็นทางมารถมาทางนู้นนี่ ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็คือมีน้องคนนึงเขาอยากเห็นการเติมน้ำมันรถบัสก็เลยทำให้น้องดูหน่อยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเลยจ้าเพราะว่ารถไม่ค่อยได้มีงานนะครับ เอาไว้ พอได้ไปขบวนหรือมีงานเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบ ทุกมิติเลยนะครับเกี่ยวกับด้านรถบัสนะครับ ตอนนี้ก็ขอเอาคลิปงูปลาลงบ้างนะครับมันก็อาจจะเป็นความรู้ สำหรับบางคนที่ไม่รู้ก็ได้นะครับว่าเขาทำกันแบบไหนแบบไหนนะครับ โอเคครับผมถ้าไงก็ขอให้ทุกท่านรวยรอดปลอดภัยอยู่พ้นโควิดนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่ให้ผมมานะครับดีใจมากแล้วก็ขอให้ทุกท่าน อวยพรผมมาเท่าไหร่ให้กลับไปเท่านั้นนะครับ ถ้าไงก็ขอให้รักกันตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ